ฟ้าฟ้า
แล้วถามว่าทำไมศรีสะเกษไม่ได้หรอ
ที่ห้องเบอร์ห้า
ทำไมจะเป็นห้องเบอร์ห้าเบอร์หกได้ไหม
ส่งเสียงพูดจา เบาๆไปไปถามสายันสัญญาไป ฟังฟังเสียง ใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเก่า
เฮ้ย เดี๋ยวนี้แบบพูดกันไม่พอแล้วดิ
มา เบาๆพูดไม่ฟังไง
ปั่น
เชิญคุณไปถามสายันสัญญาได้เลยครับหนึ่งเขา
สายันสัญญาคือใครรู้แต่สายัน
นักนักร้องไง
อ๋อ
ในรอบ
เหรอโอเคอะ
ขึ้นมา ใจ
โอ้
อุ้ย
อุ้ยเชี่ย
โดนเนิร์ดโดนเนิร์ด
ไอ้อ้วนขอโทษ
มามามา จูน
หาที่หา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 เขาอยู่แถวแถวบ้านนี้แหละ ไอ้เชี่ย
เอาดิคุณรู้บอกว่าหลุดแล้ว
ไปคุยกับพ่อนะ อ้ายไปคุยกับพ่อมึงนะ
ฉันต้องต้อง
ควยจริงๆ ควยอเนกประสงค์ไอ้สัตว์
อืม
ไอ้เหี้ยไม่มีคำเหี้ยอะไรจะด่านอกจากควยอเนกประสงค์ละสัตว์เอาแต่กู โอ้โห กู กูทุกครั้ง
เนิร์ดเนิร์ดตัวนี้เล่นเป็ด
ทำไมต้องเป็นกู ทำไมมันถึงทำไมอ้วนถึงรู้ว่าตัวนี้เล่นเป็นอะ
มันวิ่งดักเป็น ต้องเล่นมุมมันดีๆ
ใช่ถ้างั้นก็ต้องเล่นมุมอะ
โอ้โหแม่งมีตาแดงอีกไอ้ยมีตาดำอีก
จบละถ้างั้นก็จบละอ้วน โอ้ shit
ใช่
not good
ประกาศเขาน่าจะเป็นหมา
ตอนนี้เราจะพ่ายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะ
นั่นแน่
Love you too much so much very much right now ชิวๆได้ไหม ชิวๆไหมล่ะไอ้เหี้ย รักเธอมาก
อย่าร้องอย่าร้องนะพี่รู้แล้วกลัว
รักเธอมากเกิน อยู่กับใคร
อยู่กับเขา ไป
โอ้ shit not good อยู่กับอ้วนมีไหม ที่รักคานอยู่ไหนคะ เชียแฟนกูโดนแขวน เชี่ย มีหน้าที่มาจู้จริงๆกูเนี่ย เกิดมาเพื่อจู้ กูจะช่วยไงวะเนี่ย แล้วแม่งลงห้องใต้ดินด้วย กูไม่เจ็บ ไม่มีใครเจ็บ ถ้าเสี่ยง ถ้าหนีออกมาได้ก็ยังพอที่จะฮีลตัวเองได้ มันเฝ้าใช่ไหม เฝ้าไหมคะ โอ้ my god ถ้าเกิดว่ามีความรัก เธอได้ความรักเธอไม่ถึงกับสุขว่าเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า มันเป็นความรักที่ไม่ซึ้งใจเรา ทันไหม ทันไหม เอาชิบหายแล้ว เต้นหัวใจมันโดดีดงดีโดดีดงแล้วมาเต้นมาคงอะลงก็ลงตรงเดโดดีดง สัตว์เลย หัวใจอายฮ้องว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วเต้นมาทมมาลงโต๊ะลงตรงหน้าโดดีดง ฟื้นฟูเสร็จยังจ๊ะ เออ สัตว์หลบอย่างดี หลบอย่างดีเชียวนะมึง แล้วแม่งขังไว้ใต้ล่างเลยนะ เออตายให้มันครบซะสู เมมปะเนี่ย หัวใจอ้ายฮ้องว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วว่าเต้นมา หัวใจอ้ายฮ้องว่าโดดีดง โอ้ชิต สตีฟแฮริงตันบอทไปแล้วด้วยซ้ำ อยู่ปะเนี่ย ฮะ แล้วหลุดด้วย โอ้ ชิต นอนเฉยเลย